ก็แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็คือให้ท่านได้ช่วยเจาะแลบ3อย่างที่ว่ากันนะถ้าจำเป็นเนี่ยผลไม่ต้องทันทีแต่
Definitely Lab นะครับ เอ็กซเรย์ห้องแลบนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยตรงนี้มันมีเคยคิดประเด็นกันว่าถ้าเรารู้เคสบางอย่างนะครับพอเราวินิจฉัยใช่ไหมครับเราเรียกตัวเข้ามาเนี่ยเราอยากจะทำ3อย่างเนี่ยคนนี้จะต้องเดินไปเพราะตอนนี้กำลังงงว่าไอ้กลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม1วง1 2 3กลุ่มนี้คือคนหลายๆเคสที่ก่อนว่าเราควรจะยังไงนะครับบางทีตรวจก็ดีอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกกับที่จริงๆเขาบอกว่า step up อันนี้มันดีอยู่แล้วนะ
ไข้เนี่ยถ้าขับรถมาหรือเดินทางมาอีกมันก็อาจจะระบาดต่อคนอื่น นะเพราะส่วนใหญ่ แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็คือทุกคนต้องเดินทางมาศูนย์ส่งต่อนะฮะแล้วเราก็จะเจาะแลบเจาะอะไรให้นะฮะ
เรื่อง PPP ตอนบ่ายเนาะได้สะดวก
ค่ะอาจารย์คะน้องไก่เอาขึ้นแนวทางคือเรียนท่านมานะคะก็ได้จดตามที่ท่านแนะนำนะคะอันนี้จะเป็นที่เราถกกันเมื่อกี้นะคะก็สรุปว่า ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลศูนย์หรือโรง
ในฐานะผู้ว่า
ถ้าบ่ออกมาบ่ได้ผมว่า แค่การผม มันตั้งแต่เรื่องใหม่ คนขับรถไถนะ